ผีหลอกพระ ศพคุณย่าจามรีใส่โลงอันสวยงามตั้งอยู่กลางห้องโถงทำพิธีสวดพระอภิธรรมภายในบ้าน คนโบราณบางคนไม่นิยมยกศพไปสวดที่วัดเวลาจะเก็บศพก็เก็บไว้ในบ้านนั่นแหละ ทำให้ลูกหลานในบ้านที่เป็นคนกลัวผีหวาดผวาไปตามๆกัน ครอบครัวของคนตายเป็นครอบครัวใหญ่เป็นเสาหลักทีเดียว คุณย่าจามรีทำพินัยกรรมให้ลูกหลานทุกคนเรียบร้อยมรดกต่างๆจะนำมาแบ่งสรรปันส่วนกันได้ต่อเมื่อได้ทำการฌาปนกิจศพไปแล้วอีก100 วันข้างหน้า ระหว่างศพตั้งอยู่ในบ้านนี้เองแทบจะไม่มีใครกล้าเดินผ่านห้องกลางมีหลานคนหนึ่งโตเป็นหนุ่มแล้วไม่ค่อยจะเอาถ่านนักมักจะทำผีหลอกคนในบ้านเสมออย่างเช่นคืนวันหนึ่ง เทพินซึ่งเป็นหลานสาวคุณย่าเหมือนกันเข้ามาจุดธูปไหว้คุณย่า เจ้าป๋องก็เอาผ้าขาวมาคลุมตลอดทั้งตัวเปิดหน้าเอาไว้นิดเดียว หน้าที่เปิดก็เอาถ่านสีดำมาทาจนดำมืดไปหมดมองดูเหมือนผีจริงๆเทพินไหว้ศพเสร็จแล้วก็นั่งมองภาพถ่ายของคุณย่าด้วยความอาลัย สมัยที่คุณย่ายังมีชีวิตได้ความกรุณาแก่เทพินเป็นพิเศษได้ทั้งเงินได้เครื่องประดับต่างๆซึ่งคุณย่าสะสมไว้เป็นจำนวนมาก เทพินได้ยินเสียงครางฮือด้านหลังจึงหันกลับมามองดู ก็เห็นป๋องคลุมผ้าหน้าดำยืนตระหง่านอยู่ตรงประตูเธอก็หวีดร้องสุดเสียงหงายหลังล้มพลึงสลบแน่นิ่งไป แทนที่เจ้าป๋องจะเข้าไปให้การช่วยเหลือ มันกลับหนีเอาตัวรอดรีบเก็บผ้าขาวซุกซ่อนเอาไว้ล้างหน้าล้างตาจนสะอาด แล้วจึงย้อนกลับเข้าไปในห้องกลางอีกครั้งหนึ่ง เห็นผู้คนมากมายในครอบครัวกำลังนั่งร้องไห้ระงมอยู่ เจ้าป๋องจึงตรงรีบปรีเข้าไปถามละลำละลัก เกิดอะไรขึ้นครับ เทพินตายเสียแล้วช็อกตายน่าจะตกใจอะไรบางอย่าง ปาวุธหลานชายอีกคนหนึ่งของคุณย่าเป็นคนตอบ เจ้าป๋องใจหายวาบนึกไม่ถึงเลยว่าการล้อเล่นของเขาจะทำให้เทพินหลานสาวคนโปรดของคุณย่าถึงแก่ความตาย มีการไปหาซื้อโลงศพในคืนนั้นเองทำการบรรจุศพใส่โลงเปิดฝาโลงทิ้งไว้เพราะยังทำตามพิธีการไม่เสร็จสิ้น เจ้าป๋องคงเข็ดไปนานไม่มีใครรู้ต้นสายปลายเหตุว่าเจ้าป๋องนั่นแหละคือตัวการ ศพเทพินจะเผาพร้อมกับคุณย่าไปเลย ห้องกลางซึ่งกว้างขวางจึงได้ตั้งศพคู่กันระหว่างย่ากับหลาน บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ในแต่ละวันแทบจะไม่ได้ยินเสียงคุยกันเลยเจ้าป๋องเองก็พลอยเงียบขรึมไปด้วยความเสียใจที่เกิดเรื่องขึ้น คืนหนึ่งหลังจากผ่านไป7 วันเจ้าป๋องนอนไม่หลับออกมาเดินที่หน้าตึกก็ปรากฏมีค้างคาวตัวโตบินเฉียดศีรษะไป สุนัขข้างบ้านส่งเสียงเห่าหอนดังระงมมันโหยหวนจนน่าขนลุก ขณะที่เจ้าป๋องเดินเล่นอยู่นั่นเองก็ต้องหยุดกึกลง เมื่อสายตามองไปเห็นร่างร่างหนึ่งห่อด้วยผ้าขาวยืนอยู่ที่สนามท่ามกลางแสงจันทร์ เอ๊ะเขานึกเอะใจขึ้นมาทันทีใครกันมายืนคลุมผ้าขาวอยู่กลางสนาม ปิดหน้าปิดตาจนเกือบมิดเปิดหน้าเอาไว้นิดเดียว ไม่ทันได้คิดว่าจะเป็นผีสางอะไรทั้งนั้นจึงเดินเข้าไปประจันหน้าทันทีใครนี่มาหาใคร ร่างในผ้าขาวก็ค่อยหันกลับมาช้าๆปล่อยหน้าถนัดเจ้าป๋องก็ยืนตัวแข็งทื่อ เพราะนั่นมันเป็นใบหน้าของเทพินหลานสาวคุณย่านั่นเองเจ้าป๋องร้องออกมาสุดเสียงล้มหวบลงสิ้นสติคนในบ้านได้ยินเสียงร้องก็พากันวิ่งกรูออกมาดู ช่วยกันอุ้มร่างเจ้าป๋องเข้ามาปฐมพยาบาลกันใหญ่ก่อนจะฟื้นสติขึ้นมา เมื่อได้สติป๋องก็ร้องให้สึกสะอื้นเหมือนทารก เป็นอะไรไปว่าป๋องร้องทำไม ญาติคนหนึ่งถามขึ้น ฉันถูกผีหลอก ผีที่ไหนจะมาหลอกวะ เทพินนะสิมายืนอยู่กลางสนามห่มคลุมผ้าขาวเปิดหน้าไว้นิดเดียวเป็นหน้าของเทพินแน่ๆทุกคนได้ฟังก็ขนลุกเกลียวไปหมดมองหน้ากันเลิกลัก ฉันเป็นคนทำให้เทพินตายเอง ป๋องรับสารภาพฉันแกล้งเอาผ้าขาวมาคลุมแล้วก็เอาถ่านทาหน้าหลอกเทพิน เมื่อสารภาพจนสิ้นหลังจากนั้นป๋องก็เป็นไข้อยู่นานร่วมเดือนเส้นผมบนศีรษะร่วงโกรนหมดหัว พอหายป่วยก็ไปบวชพระอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณย่าและเทพินผู้ล่วงลับเมื่อบวชเป็นพระแล้วพยายามสวดมนต์ภาวนาทำใจสงบแต่ก็อดนึกถึงเทพินผู้เป็นญาติไม่ได้เทพินยังสาวยังสวยเธอไม่น่าอายุสั้นเลย ที่เธอต้องมาตายก็เพราะความพิเรนของตัวเองแท้ๆเรื่องการตายของเทพินพระและศิษย์วัดก็รู้เรื่องกันหมดพระป๋องเป็นคนเล่าให้ฟังเอง ตามธรรมดาการบวชเป็นพระจะต้องตื่นแต่เช้ามืดประมาณตี 4 ตี 5สวดมนต์ภาวนาในห้อง จะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่บนโต๊ะบูชาหนึ่งองค์ พระบวชใหม่จะต้องสวดมนต์ภาวนาแล้วจึงจะครองจีวรออกไปบิณฑบาต มีลูกศิษย์ติดตามไปด้วยอีกคนหนึ่ง มีเณรและศิษย์วัดได้รวมหัวกันเพื่อจะหลอกพระป๋อง คนหลอกผีนี่แหละน่ากลัวกว่าผีหลอกคนซะอีก สามเณรรูปหนึ่งเอ่ยขึ้น กลัวจะตกใจตายนะสิ เจ้าเฉิมศิษย์วัดแย้งขึ้น เฮ้ยไม่ถึงตายหรอกนะลองกันเถอะคืนนี้ เจ้าดวนพูดขึ้นบ้างอย่างนึกสนุกเต็มที หาวิกมาใส่ผมยาวๆเป็นผีผู้หญิงพระป๋องต้องกลัวแน่ๆเมื่อนัดแนะกันเรียบร้อยว่าจะหลอกพระป๋องในตอนเช้าก่อนจะออกไปบิณฑบาตห้องของพระป๋องตรงหิ้งพระมีหน้าต่างเปิดอยู่บานหนึ่งรับลมที่พัดผ่านเข้ามา ตอนเช้ามืดเจ้าเฉิมก็เอาผ้าขาวมาคลุมหัวความจริงก็เป็นผ้าคลุมศพคนตายนั่นเอง เอาวิกผมมาใส่จนยาวรุงรังคลุมผ้าไปถึงหัว แล้วขึ้นขี่คอเจ้าดวนโผล่ไปที่หน้าต่างส่งเสียงครางเบาๆขณะนั้นพระป๋องกำลังสวดมนต์ภาวนาได้ยินเสียงครางฮือจึงแหงนหน้าขึ้นไปดู เฮ้ย ผีหลอกช่วยด้วยผีหลอก พระป๋องหงายหลังล้มตึงชักแงกแงกน้ำลายฟูมปาก พระอีกสองสามรูปที่อยู่ใกล้กันก็ผลักประตูเข้าไปช่วยกันปฐมพยาบาลจนท่านฟื้นขึ้น เป็นอะไรไปพระป๋องเห็นอะไรหรือ พระวัยกลางคนรูปหนึ่งถามขึ้นด้วยความห่วงใย เทพินญาติของผมมาหลอกผม คงจะตามมาเอาชีวิตผมแน่ๆเพราะผมเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอตาย พระป๋องตอบเสียงสั่น วันนี้ไปบิณฑบาตกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เขาไปด้วยล่ะเขาจะได้ไม่มารบกวนอีก วันนี้พระป๋องบิณฑบาตด้วยใจคอไม่สู้ดีนักรีบไปรีบกลับจัดการฉันเช้าสวดมนต์แผ่ส่วนกุศลไปให้ ค่อยสบายใจขึ้นมาบ้างทำความสะอาดกุฏิแล้วก็อ่านหนังสือธรรมะมาอ่าน เจ้าดวนกับเจ้าเฉิมและเณรอีกรูปหนึ่งปรึกษากันว่าจะหาทางหลอกพระป๋องให้แรงๆกว่านี้อีก เพราะมันเห็นเป็นเรื่องสนุกไม่เสียหายอะไร เจ้าเฉิมคลุมผ้าขาวยืนดักอยู่หน้าประตูเจ้าดวนคลุมผ้าขาวยืนอยู่ตรงบันไดชั้นล่าง เรียกว่าจะเป็นการหลอกที่มโหฬารทีเดียวพระป๋องครองผ้าเสร็จแล้วก็ออกมาจากกุฏิ มาประจันหน้ากับเจ้าเฉิมพอดี เมื่อเห็นดังนั้นด้วยอารามตกใจก็ร้องสุดเสียงด้วยความกลัวคราวนี้ไม่ล้มลงชักดิ้นชักงอแล้วแต่เป็นพรวดลงบันไดไปชั้นล่าง ลงมาก็มาเจอกับเจ้าดวนซึ่งดักรออยู่แล้ว พระป๋องก็เพ่นแนบวิ่งเตลิดก่อนจะล้มฟุบลงพระอีกหลายรูปที่กำลังจะออกไปบิณฑบาตก็วิ่งกรูกันเข้ามาปฐมพยาบาล แต่พระป๋องท่านแน่นิ่งไปเสียแล้ว จึงต้องมีการหามส่งโรงพยาบาลกันเป็นการด่วนแต่อนิจจังหมอช่วยชีวิตพระป๋องไว้ไม่ได้ เพราะท่านขาดใจตายก่อนถึงโรงพยาบาล นี่ละหนอกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง